University Foundation ของ UK คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นเรามาคุยกันในมุมที่ว่า World Class Education มีเป้าหมายใช้ knowledge เป็นเครื่องมือ ในการ training skill ทุกๆอย่างที่จำเป็น ที่จะต้องใช้ในการประสบความสำเร็จในชีวิตให้กับเด็กๆนะครับ British Education มีความเชื่อว่า <coughs> การที่เด็กได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง Born to be จริงๆ และเป็น passion สูงสุดเท่านั้น ระบบการศึกษาจึงจะสามารถ training คนคนนั้นให้ขึ้นไปสู่เลเวลสูงสุดของความสามารถในทุกๆด้านได้นะครับ Foundation Course ในประเทศอังกฤษ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูในสิ่งที่เขาเคลมมาก่อนนะครับ เขาเคลมมาว่าสิ่งแรกเลยที่ Foundation Course จะให้คือการปรับพื้นฐานเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ ทั้ง reading ทั้ง listening ทั้ง writing แล้วก็การทำ presentation นะครับ สิ่งที่สองที่เขาเคลมมาคือเขาปรับพื้นฐานของ content คือตัวความรู้ คือตัวเนื้อหานะครับ ปกติ content ของ Foundation Course ในประเทศอังกฤษเนี่ยจะใช้ content ของ A Level โดยเลือกมาเฉพาะบาง chapter ที่ตรงแล้วก็จำเป็นจริงๆ ในการเข้าเรียนคอร์สนั้นๆนะครับ อย่างเช่น Foundation Engineer ก็เน้นหนักที่ Mathematics กับ Physics บาง chapter Foundation Economics ก็เน้นหนัก Mathematics แล้วก็ Economics นะครับ ส่วนที่ 3 คือใช้ปรับพื้นฐานทางด้านวิธีการเรียนรู้คือ methodology นะครับ ปกติใน A Level นะครับ โดยหลักสูตรเนี่ยเขาบังคับให้ teacher เนี่ยทำ teaching แค่ 40-50%นะครับ ที่เหลือเป็นเรื่องของการ self study ของเด็กนะครับ หลักสูตรบอกว่า student need only understanding in the class นะครับ เพราะฉะนั้นโดย methodology ของ foundation กับตัว A Level จะคล้ายกันตรงที่ว่าให้เด็กได้พัฒนา learning skill ทุกๆด้าน ให้ขึ้นไปสู่ level สูงสุดที่สามารถต่อยอดเข้าสู่ university ได้ เขาเคลมมาว่าปรับพื้นฐานเรื่อง environment ในการเรียน โดยเฉพาะเรื่องของ self monitoring ความสามารถในการควบคุม control สิ่งต่างๆ ทุกอย่างของตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะครับ เป็นการเริ่มต้นการเรียนรู้การใช้ชีวิต การใช้ facility ของ university ให้ได้มากที่สุดนะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ย Foundation Course มักจะเคลมมาว่าเขาเป็นโปรแกรมเพื่อทำ adjustment เพื่อปรับเด็กขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่าที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้เด็กได้เรียนใน University Ranking ที่สูงขึ้น เรียนในคอร์สที่ดีขึ้น เรียนในคอร์สที่ฟิตและเหมาะสมกับตัวเด็กคนนั้นมากขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูว่าแล้วใครล่ะที่เหมาะสมกับ Foundation Course นะครับ อันแรกเลยที่เขาเคลมมาก็คือคนที่ต้องการข้ามหลักสูตร อย่างเช่น เด็กจากหลักสูตรไทย ต้องการไปเรียนปริญญาตรีที่ประเทศอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับ การข้ามหลักสูตรแบบนี้ครับมีเนื้อหาหลายอย่างเลยที่มันไม่สอดคล้องไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นต้องอาศัย Foundation Course ในการ adjust ตัวเองขึ้นไปสู่โปรแกรมที่ดีกว่าหรือ University ที่มี ranking สูงกว่าอย่างเงี้ยครับ อันที่ 2 คือเด็กที่เรียนหลักสูตรตรงแล้ว แต่เลือกวิชามาผิดอย่างเงี้ยครับ ก็เข้า Foundation Course เพื่อทำ adjustment ตัวเองขึ้นไปสู่คอร์สที่ดีขึ้นดีกว่า และตรงกับความรู้ความสามารถของตัวเองได้มากที่สุดนะครับ เด็กที่ค้นพบตัวเองช้าเกินไป หลายๆ คนจบ A Level แล้วปรากฏว่าไม่ได้ชอบในวิชาที่ตัวเองเลือกมา ไม่ได้ถนัดไม่ได้สนใจ และที่สำคัญคือวิชาที่เลือกมาไม่สามารถใช้ในการเรียนต่อในระดับปริญญาตรีได้ ก็มาทำ Foundation เพื่อ adjust ตัวเองให้มันตรงให้มันเหมาะสมกับ level ของคอร์สของโปรแกรมที่ดีขึ้นดีกว่าหรือดีที่สุดนะครับ หลายๆ คนเนี่ยใช้ Foundation Course ในการ save เวลา แล้วก็ save เงินนะครับ หรือหลายๆ คนที่ต้องเรียน A Level ซ้ำชั้น 2 ปี เมื่อเข้า Foundation Course ก็ย่นลงมาได้เหลือแค่ 1 ปี อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นสามารถ save ได้ทั้งเงินแล้วก็เวลานะครับ บทสรุปคือ Foundation Course จะมีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะครับ ถ้าเด็กคนนั้นค้นพบตัวเองได้เจอว่าสิ่งที่ตัวเองเก่งรักชอบถนัดและมีความสุขคืออะไร แล้วเข้าใจที่จะใช้ประโยชน์สูงสุดจาก Foundation Course ของ University ครับ